สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์ที่ 11 ถึงวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันเป็นการเคลื่อนที่อยู่ใน mother bar นะครับ ก็คือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ ราคามีการปรับตัวจาก 1915 นะครับ ไปถึง 1950 นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการเคลื่อนที่นะครับ เป็นแท่งลูกนะครับอยู่ใน mother bar ของแท่งสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ทีนี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังเป็นการเคลื่อนที่ในกรอบนะครับ ระหว่าง 1940 นะครับ แล้วก็ 1915 นะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับ เปิดสัปดาห์มานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ราคาก็ยังคงมีการเคลื่อนที่เป็นลักษณะของ bullish อยู่นะครับ ภาพรวมนะครับ เราจะเห็นว่าราคามันอยู่ในเทรนลงตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแนวรับนะครับ เป็น EMA 50 สัปดาห์นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ราคาประมาณ 1,900 นะครับ ราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่ลงนะครับ มาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย EMA 20 สัปดาห์นะครับ ลงมาทดสอบนะครับ สร้าง low ที่ต่ำลงนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ ทดสอบ SMA 20 สัปดาห์อีกนะครับ ช่วง 1945 นะครับ เป็นการสร้าง high ที่ต่ำลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงมาสร้าง equal low นะครับ low เท่าเดิมแถว 1885 นะครับ หรือว่า low ที่ต่ำกว่าเดิมได้นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของกรอบราคาในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เราไปดูในกรอบเวลารายวันบ้างนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ มีแนวต้านเส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยได้มีการหลุดนะครับ ตัวแนวรับเส้นสีน้ำเงินนะครับ หลุดมาแล้วก็กลับขึ้นไป retest นะครับ แถว 1950 แล้วก็ย่อลงมานะครับ การย่อลงมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยกรอบรายวันยังเคลื่อนที่เป็น sideway up ระหว่างนี้อยู่นะครับ ก็คือราคานะครับได้มีการเคลื่อนที่จาก 1930 ลงมานะครับ หา 1915 แล้วเมื่อวันที่ 7 นะครับ แล้วก็วันที่ 8 นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 11 นะครับ รวมถึงอาจจะเป็นวันนี้ด้วยนะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่ sideway up นะครับ ก็คือเป็น range ระหว่างช่วง 1930 ถึง 1915 นะครับ การที่ราคานะครับมันเคลื่อนที่ลงมาแล้วครับ แล้วก็เป็น sideway up ตัวนี้นะครับ โดยโครงสร้างนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกกดนะครับจาก 1930 ลงมาทำ low เดิมนะครับ แถว 1885 หรือต่ำกว่าได้นะครับ อันนี้ในโครงสร้างปัจจุบันนะครับ โครงสร้างเนี่ยในกรอบ day ก็ยังเป็นเทรนลงนะครับ ย่อลงย่อแล้วก็ลงนะครับ พักตัวอาจจะลงต่อนะครับ ไปดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่กลับตัวมาจาก supply zone บริเวณนี้นะครับ 1950 1935 ลงมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ ก็คือวันน่าจะเป็นวันอังคารที่แล้ว ราคาเคลื่อนที่เป็น sideway ออกข้างอยู่นะครับ ระหว่าง 1930 กับ 1915 นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า non directional นะครับ ก็คือไม่มีทิศทางนะครับ ออกข้างนะครับ คาดเดาทิศทางได้ยากนะครับ ถ้าเราดู price action ช่วงนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย เป็นแท่ง pin bar หางยาวนะครับ ขึ้นไป 1930 แล้วก็ย่อลงมา ดูแนวโน้มเมื่อวันศุกร์นะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ พอมาเจอ demand zone โซนสีฟ้านี้นะครับ ราคาก็ดันกลับขึ้นไปเมื่อวานนี้ ไปขึ้นไปนะครับ 1930 ก็ไม่ผ่านกลับลงมาอีกนะครับ ก็คาดว่าวันนี้นะครับ 4H ก็จะเป็น sideway ออกข้างระหว่าง 1930 1915 อีกนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพุธนะครับจะมีประกาศตัวเลข CPI นะครับ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นที่คาดการณ์ว่าเนี่ยตัวเลขนะครับจะทำให้ราคาเนี่ยสามารถ break range นะครับที่เคลื่อนที่อยู่ระหว่าง 1930 1915 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเทรดนะครับ วันนี้คาดว่าราคาจะอยู่ใน range นี้นะครับ ถ้าเราสนใจที่จะเทรดก็โฟกัส 1930สำหรับการ sell นะครับ แล้วก็ขา buy นะครับ การ buy ก็ประมาณ 1916 1915 นะครับ เป็นการเทรดใน range อยู่นะครับ หรือว่านะครับถ้าเราต้องการเทรดแบบเทรนรอการเทรดแบบ breakout นะครับ ให้รอนะครับ สังเกตพฤติกรรมราคาพรุ่งนี้นะครับ ช่วงอาจจะใกล้เทรดข่าวนะครับ หรือว่าหลังการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค CPI นะครับ แล้วก็ Core CPI ซึ่งไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับ ว่ามันมีแนวโน้มนะครับ พฤติกรรมราคาที่มันแสดงออกเนี่ย มันมีแนวโน้มไปทางไหนนะครับ เพราะว่าตัวเลข CPI นะครับ ล่าสุดเนี่ยมันมีการประกาศออกมาแล้วสูงกว่าการคาดการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ พอสูงกว่าการคาดการณ์ราคาทองคำนะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ เพราะว่า US ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ โอกาสที่สหรัฐจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตก็จะสูงขึ้นนะครับ ก็กดดันราคาทองคำลงนะครับ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเลขประกาศออกมานะครับ สูงกว่าการคาดการณ์อีกนะครับ ก็จะทำให้นะครับแนวโน้มที่ราคาเนี่ยทองคำนะครับจะเคลื่อนที่ลงนะครับ อาจจะขึ้นไป 1930 แล้วสุดท้ายเนี่ยปรับตัวลดลงมานะครับ ไปทดสอบโซน 1,900 เป็นไปได้สูงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นกับตัวเลขที่ออกมานะครับ ถ้าตัวเลขออกมาเขียวนะครับ แนวโน้มราคาทองคำเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะครับ อาจจะลงไปทดสอบ 1,900 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เทรดด้วยความไม่ประมาทนะครับ ในช่วงราคายังผันผวนนะครับ หรือว่าในช่วงที่ราคายังไม่มีทิศทางชัดเจนนะครับ เราอาจจะรอดูความชัดเจนนะครับ รอจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์จาก JRFX สวัสดีครับ